ว่างเมื่อไรจะไปทันทีที่ดองดองดองกี ไม่ว่าเมื่อใดจะมาวันไหนที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง อยากได้อะไรลองเดินค้นหาแล้วเราจะเจอทุกสิ่ง มีมากมายจริงๆ ทุกๆสิ่งหลากหลายพบได้แน่นอน
ดองดองดอง
ดองดองดอง
สวัสดีครับผมกยุนนะครับ Today วันนี้เอ่อพรุ่งนี้วันนี้วันนี้ที่ Donki Mall จ้า Today I'm just coming to Donki Department Store opening day. Woo!
ว่างเมื่อไรจะไปทันทีที่ดองดองดองกี
Oh.
ไม่ว่าเมื่อใดจะมาวันไหนที่ฝันไว้จะกลายเป็นจริง อยากได้อะไรลองเดินค้นหาแล้วเราจะเจอทุกสิ่ง มีมากมายจริงๆ ทุกๆสิ่งหลากหลายพบได้แน่นอน
Oh.
ดองดองดอง
I wanna buy.
ดองกีดองดองดองกี
Oh, maybe.
สวรรค์ที่แสนวิเศษที่นี้ช่างดีที่สุดสำหรับฉัน ดอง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 กีดองดองดองกี
I
ดองดองดองกีดองดองดองกี ออกไปค้นหาเธอให้เจอสิ่งที่แปลกไปดูสักที ดองดองดองกี ดองดอง ดองดองดองกี ดอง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  ดองดองดองกี
ไฮโซ พี่ไฮโซ <coughs> ได้ไหมครับอ่าไม่สี่สิบเลย ห้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่มีห้าร้อยเก้าสิบ มีสี่สิบ สิบเก้า โอ้สามสิบเก้า I don't like snack. <laughs> Wow. 오. 와. 와. Mm, just introduce about the snacks. อร่อยมากๆจริงจริงทำใจอาเจนนี่ปานันอา
ที่ด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ถ้าเข้าไปสมัครสมาชิกที่ด้านในคุณไม่สามารถสมัครได้นะคะเพราะฉะนั้นสมัครสมาชิกวันนี้ที่ด้านหน้าที่บูธตรงนี้นะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะได้รับความสนใจมากๆเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า
แล้ววันนี้นะคะนอกจากที่สมัครสมาชิกฟรีนะคะอ่าเดี๋ยวรับของรางวัลปลอบใจได้ ผลไม้มีคนตอบครอบคลุมเลยนะคะอยากได้เป็นของรางวัลอะไรคะอะไรก็ได้อ่ะเป็นขนมปลอบใจนะขนมจากญี่ปุ่นนะอ่าเยอะแยะ
อร่อย
น้ำดื่มไปค่ะ
Donki Shop
คอลลาเจนค่ะไปค่ะ
so big.
กินขอบคุณค่ะ
Maybe
คนสุดท้าย
uh, today have a lot of people, so I cannot
ขายยาก
look at all of things. So maybe next week, if don't have any people, I will come here and buy a lot of costume things.
ด้วยนะคะแล้วก็ที่
Don't forget to subscribe, like, share, and ring the bell นะครับ
สำคัญค่ะ
So see you next E P. Bye. Oh shit.
ช็อปกี่บาทก็ตามค่ะสะสมเป็นคะแนน